มันเธอเห็นได้สองตัวนะ
ว้าว สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเปิ้ลสาวภูไทคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้เปิ้ลก็สิมาเฮ็ดข้าวเปะอีกแล้วทุกคน อีเมะน่ะมักมักข้าวเปะเพิ่นว่า จ่มจ่มว่าอยากกินข้าวเปะอีกแล้วก็เปิ้ลก็สิมาเฮ็ดข้าวเปะให้อีเมะกินคือเก่าทุกคน ให้น้าสาวกับแม่เบิ่งแหน่ทุกคน พู้น เขาเจ้าเสริมสวย ของเราก็ผู้เก่าผู้เดิม <laughs> เพิ่มเติมคือแค่ว่อง แค่ไปไส
ตั้งแต่
บ่แลกไปเลยก็ได้ อ้าว จะไปเนาะ เอามาต้มใส่ข้าวเปะนี่นะ
ต้มจะเขาเป๊ะเปิ้ล
ไลออนก็นอนเฝ้าไก่อยู่น่ะ นับบ่ นับ นับเด้อ มัน มันคู่โตเด้อเปิ้นเอ้ย
บักละอ่อนแล้วบักละอ่อนมันเผาอยู่
นับเบิ่งเด้อไลออนเด้อครบบ่ จักโตครบบ่
แม่ใหญ่
มาสลิ
ลูกแห่งแม่เด้
กินบ่
คือแม่เคิงใหญ่
คันแนวอ้อยกินได้โตคือสิบ่ถามแนวนี้ <laughs>
ประสดไหมคะ
อ้าหน่วยใหญ่นี่เขาเจ้ามาขายเนาะ หน่วยเท่าใดเมะเมะซื้อนะ
สองหน่วยสิบ
สองหน่วยสิบพัน หน่วยห้าพัน
ไปไปน้ำเห่าก็ยังบอกมาก หนักโซ
สิขายให้ เอฟ ซี เด้อโตเท่าไหร่นี้นะว่าราคามา <laughs> มันโซ่เกิดไปแล้ว
เล็กก็ไม่บ่
อีเวว่าห้าแสนนะทุกคน ห้าแสนมันก็ เจ็ดแปดร้อยเลย เดี๋ยวสิล้างอ่า เส้นก่อน เส้นข้าวเปียก โลนึงกิโลนึง สิแตกต่างอันนี้ มันมันมีเส้นข้าวเป๊ะน้อยพร้อมไหนค่ะ แต่เอาเส้นข้าวเป๊ะแบบเก่านี่ ตัวนี้ก็ยังน้อยน้อยอยู่
ต้องมาต้ม
มันมันสีแซ่บคือลูกชิ้นโง่บ่ ลูกชิ้นโง่นะมันแบบเก่าอะดิค่ะ อันนี้แบบใหม่ โอเค
เด้ง
โอ้ยซอยตัวนี้แหละใส่นี่เบิ่งทุกคนนะ เห่งข้างเขาเลยได้
อืม
ไลออน เรียบร้อยบอกแล้วอ่อนมึง เอ้าอีน่ายนี่กำลังง้างอยู่นี่งั้นแหละ
โอเค เส้นตัวนี้บ่มันคือเยอะขาดเนาะ
อืม
เส้นบ่ยาว ล้างสามน้ำ เพราะว่าเราสิต้มใส่เลย ตอนนั้นนะเราต้มเส้นก่อนแล้วจังเอาลงน้ำซุป มันหลายขั้นตอนเกินไป แต่ก็แซ่บ แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าวๆแน่อย่าให้ อย่าให้แม่กับน้าสาวได้กินไว เฮ็ดข้าวเปะหมากินปะ เนาะ เฮ็ดข้าวเปะหมาเนาะ อืมมันเป็นมันเป็นเส้นสั้นได้หำน่ะ เป็นข้าวข้าวเปะเส้นสั้น เส้นสั้นมันก็เข้า เห็นก่อนทุกคน บอเป็นตาย่านแทะกินแต่กาแฟบ่กินข้าว
เว้ย ที่ทายอยู่ง่ายบ่ มองเท่เขาจะเรียกมัน เท่เท่เท่ไปได้บ่
อืมหอม เออเออน้ำตาลอยู่เซอ อ๋อ น้ำปลาค่อย แม่ อีแม่ ใส่ทั้งน้ำปลาทั้งเกลือทุกคนครบรสเลย
อร่อยมาก แล้วไปยังมันพัง กินกินให้มันเปล่าเถอะ มันต่างเธอต้น เปล่าเปล่า
น้ำตาลค่ะ
มองอื่นมันก็บ่นอนมันมานอนแล้วก็โต๊ะมองนี้ มันย่าน ไปนอกมองอื่นมันย่านเลยจ้ะ เออมันมืด อืม
แล้วไฟดำก็เองกันโอ้โหกู แค่ไปฟังเขาไม่เห็นเรา มันแก้มาจากลูก ไฟดำกูบอกว่าพวกเธอได้งูอยู่
ตัวเองสิ ใส่ถุงมือเนาะ
เดี๋ยวไปเจอแมวนะ แมว
ตากล้องค่ะ เอาเส้นลงเลยค่ะทุกคน
ไก่เฮาสามตัวนะมัน มันไม่ได้ มันไม่ได้เห็นได้สองตัวมันเอาเห็นมันไปเออขับมาบนนี้ บีบ แม่เนี่ย บีบแม่เพี้ยนกระตุกก็มี กระตุกก็มีได้เห็นมันกิน
มื้อนี้บ่มีชิ้น มีแต่ลูกชิ้น อืม ส่ำสิซดน้ำทุกคน มื้อนี้เผลอน้ำ
ดังไม่ถูก อืมเก่งเนาะ โอ้มันจะเจอหน้าก็คือออกแล้วมันก็ดีเลย แซ่บ เออ แม่ก็แดกนอนแล้วแม่ ไอ้ชั่วไปแล้วอ่ะโอ้ย เฮ้ยจับคือเออมันหลายโตมาแม่โอ้โห
ไก่ตีวะ
ตัวนึงนะเฮ้ยเสิร์ชเลยจับมือนะ เออ เห็นเลย จิ้มเงินแล้วล่ะผม
บ่เต็มถ้วยไปหย่อให้เขาบ่เอ้ย จมเยอะข้าวอยู่ได้น่ะ จังนั้นก็เป็นลม เออ
เฮ็ดไม่แซ่บแซ่บ
ว้าว น่ากินมากเลยอ่ะ
ปลาซูมันเป็นบ่าแล้ว
<laughs>
อืม
ปลาซูหมักคูนาปลาปลาซูหมักปลาปลาซูหมักตุงคูดปลาซูหมัก
ชิมแล้ว ลูกชิ้นป่าชื่อสิแซ่บ อืม อันนี้ให้
กราบลง
คุณยายนะจ๊ะ
ทางที่ ปดดังตุ้ม
ผู้ผู้เพิ่นจมเยอะ ตาเขาผู้เพิ่นจมเยอะ
สุดก่อนนะพัดหมูบ่มาหมูมดสุดก่อน
ยายลง
อันนี้มันเป็นเส้นตัดมาเลยเอ้ยมันบ่ได้ยาวเด้เส้นนี้
เออปิ้งมาโลดปิ้งมาโลดจิน
เส้นหายเลยทีนี้อืมอันนี้ของคุณยาย อ้าว <laughs> อันนี้ของยายก่อน ไปให้อีเมะซิมทุกคน
เติมมะนาวเรา
เดี๋ยวให้เราปรุงเอง ให้เราซิมก่อน
เอากูปิดเอาไปเลย
คุณยายซิม น้องกินนี่ กินน้ำคุณยายบ่น้องกินนี่
บ่บ่อยาก
เอาบ่วงสอง
อ้าวอย่าต้มเปื่อยพอทุกคน เส้นมันอยู่รุมเลย
แม่ต้มมาแล้วเถอะไปละ
ควันไฟทุกคน โอ้ยร้อน
เว้น เว้นเว้นโว้ยโป๊ะนั่ง
กินปากก็แซ่บอยู่เนาะ
ลูกชิ้นปลาอะไรแซ่บกว่าลูกชิ้นโง่แพงปะนะ ได้ ถงซาวปลายแต่ว่ามันได้น้อย โอเค อ่ะ มาเสิร์ชหยอไปเด้อ ของตัวนี้ให้
ที่อันเนี้ย กินลูกชิ้นนี่ก็พอ
นี่ดอกนี่พี่ทองเห็นบ่นี่ นี่ก่อนแซ่บบ่แม่
แซ่บ
แซ่บบ่
อร่อย
อ่าเก่งเลยทุกคน กำลังสิเก่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน
ต้องอันขายให้ประมูลขายนั่นนะ
ฝากติดตามรับชมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้นเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า
แสนบาทหนึ่งอืม
บ๊ายบาย